หมดไปจากบรรยากาศแม้ว่าดวงอาทิตย์จะมีอายุนิรันดร์และมีความเสถียรกว่าร้อยละยี่สิบเจ็ดของน้ำในมหาสมุทรปัจจุบันก็จะไหลสู่เนื้อโลกในเวลา หนึ่งพัน ล้านปีเนื่องจากไอน้ำที่ปะทุออกมาจากสันกลางมหาสมุทรลดลงดวงอาทิตย์จะวิวัฒนาการเป็นดาวยักษ์แดงในราว ห้าพัน ล้านปีข้างหน้าแบบจำลองทำนายว่าดวงอาทิตย์จะขยายตัวออกประมาณหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรหรือประมาณสองร้อยห้าสิบเท่าของรัศมีปัจจุบันชะตาของโลกนั้นยังไม่ชัดเจนนัก เมื่อเป็นดาวยักษ์แดงแล้วดวงอาทิตย์จะสูญเสียมวลไปประมาณร้อยละสามสิบดังนั้นหากปราศจากผลจากฤทธายโลกจะเคลื่อนไปโคจรห่างจากดวงอาทิตย์ หนึ่งจุดเจ็ด หน่วยดาราศาสตร์ สองร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรเมื่อดาวมีรัศมีมากที่สุดสิ่งมีชีวิตที่ยังเหลืออยู่เกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดก็จะถูกทำลายจากความสว่างที่เพิ่มขึ้นของดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นสูงสุดที่ประมาณ ห้าพัน เท่าจากระดับปัจจุบันการจำลองในปีคศสองพันแปดชี้ว่าสุดท้ายวงโคจรของโลกจะเสื่อมสลายอันเนื่องมาจากผลจากแรงทายและลากเอาโลกให้ตกเข้าสู่บรรยากาศของดวงอาทิตย์ที่เป็นยักษ์แดงนั้นแอร์ลัวก็ระเหยไปจนหมดสิ้น